โอ้ยเป็นตาแซ่บคักพี่น้องเอ้ยมาเป็นไง
แซ่บคักพี่น้อง
เป็นตาแซ่บคัก
น้ำปลาอีกจักหน่อยกันนะ
พี่น้อง เฮ้รถเถาะรัวๆๆพี่น้อง
เออ
ระวังนะพี่น้อง
ฮ้อนวืบโดดเส้นนาพี่น้องเลย
พี่น้อง อันนี้แม่น้องไผ่กับแม่น้องไอ้สิต้มปลาไว้ทาเด้อพี่น้องทาหมู
ต้มเป็นโตเลยจ้ะ
เอา ต้มเป็นตัว <laughs> เอาน้ำเดือดแล้วแม่น้องไผ่เอา เอา เดี๋ยวต้องรอเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง แม่วัดศิลป์กับลุงรุ่นกับบ้าปุ๋ยหาต่ออยู่เด้อจ้ะ
ปลาไหล
แต่ว่าแม่น้องไผ่
ได้ตัวบักใหญ่
แม่น้องไผ่กับแม่น้องไอ้สิเฮ็ดให้กินไว้ทาเดี๋ยวสิเมื่อยล้ากันขึ้นมาแล้วสิบ่ได้กิน
เกลือจ้ะ หลายเติบ
เติมเกลือจ้ะพี่น้อง
ชูรสเด้อพี่น้อง
แต่ว่าเฮามีที่เด็ดอยู่เด้เนาะแม่น้องไผ่
น้ำปลาจ้ะ
แม่หยังก็เหรอ ไปตูไทยของแท้ติ
ผักอีตูไทย ของแท้
ลุงรุ่นว่าของแท้เพิ่นว่าพี่น้อง ไปตูไทยของแท้นี่สิหอม
พริกผงโห้ยไปจ้ะ เอามีแต่วัยรุ่น เอาแบบจิตจัด
<laughs> เอาแบบรสจัดๆจักหน่อยเด้อพี่น้องมื้อนี้ ผู้เฒ่าบ่มานำมื้อนี้
สิล่ะพี่น้องกินอยู่ข้างสา เฮ็ดจั่งใดก็แซ่บ
<laughs> กินกับหยังก็แซ่บเพิ่นว่าคันล้ามาพี่น้องเมื่อยล้าก็ ขึ้นมาก็สิแซ่บอยู่เนาะเอ้า สุกไปแม่น้องไผนี่
ปลาสลิดบ่สุกยากเดะ เพิ่นเนื้อผุไว้เยื่อยแล้ว
แม่นบ่ ติ
ผักอีตูไทยจ้ะ
อืม
ของแท้
นี่ล่ะ
เก็บอยู่ข้างสานี่
ของแท้ ซิมได้ไป
บ่ เดี๋ยวจักหน่อยก่อน
ติเอาจักหน่อยกันเด้อพี่น้อง เอาคือได้ปรุงแล้วแม่
ปรุงแล้วแต่บ่ทันซิม
ปรุงไว้ก่อนติ เอาซิมมันกันน่ะ
ปรุงขาหมู
โอ้ยเป็นตาแซ่บคักพี่น้องเอ้ยมาเป็นไง
แซ่บคักพี่น้อง
เป็นตาแซ่บคัก
น้ำปลาอีกจักหน่อยกันนะ
อยู่ข้างสาเด้อพี่น้อง
แซ่บ
กิน
ต้มส้มปลาสลิด
สุกแล้วเด้อขึ้นมาเด้อบ่อยู่ในสา
ใหญ่ มามามา
สุกแล้วสุกแล้วมามา พี่น้อง ไปตำหู
ปลาแดกใส่อีกกันนะ
ปลาเด็กยังเสโตพร้อมติ
มื้อนี้กินปลาแดก ปลาตู้
ปลาแดกยาตู้
แม่น แดกเรา
<laughs> วันนี้
เลาเอาให้เดะนี่
ของแท้
โอ้ปลาแดกเหล้าบ่แม่นปลาแดกเราเฮ็ด
เลาเป็นคนแต่งให้แม่นนี่เอาต่อนใส่พร้อม
ตอนใส่พร้อม
ว่ามันปลาแดกอันเราเฮ็ดมั่งหนึ่งหั่นบ่
บ่ มาแดกบ่
ปะโตปะโต
รึแม่นของพ่ออีท
มันพออีดเนาะทีนี่เพราะว่ากระปุก
เลาแบ่งใส่กระปุกให้เรา
กระปุกของพ่ออีดน่ะมันกระปุกใหญ่
แม่นอยู่
เอามาบ่ได้ก็สิแม่นปลาแดกพ่อ
ย้านแม่นอยู่
บ่ทันได้เป็นค่ะ
อีดล่ะพี่น้องคือกินยามใดก็คิดฮอดคือเก่าล่ะเด้อพ่ออีด <laughs> สิไปยามอีกอยู่
เราพยายามอีกอยู่เด้อ
จ้ะสิไปยามอีกอยู่
รู้ที่บ้านแล้ว
ที่แล้วบัดนี้ไปบ่หลงแท้
มา มาสิ
บ่
บ่กล้าแหล้ว
<laughs> ขับรถบ่เป็นเนาะคันขับเป็นบ่เปียงกันว่าไปโลด
ขับรถบ่เป็น
<laughs>
ไก่หวยสิเราแหไปอันว่านพร้อม
ขับเป็นก็บ่มีรถดอกพี่น้องเอ้ย
ปลาก้อน
มีแต่มอไซค์ห้าง
อยู่
แซ่บแล้วจ้ะ
แซ่บแล้วแป๊บ
อยู่ห้วยไหม
โอ้ต้นบุกม่วงมันคือดก
หือ
บุกม่วง
มองดกซุมองแล้วของเราก็ดกคือกันล่ะ
อะมาเด้อพี่น้อง
มาให้ชนกนะ
มีต่อนพร้อมมื้อนี้
ปลาแดกพร้อม
ม่วงมาให้ชนก
ตอนปลาแดกพร้อม
นี่ต่อนปลาแดกพร้อม ผู้ใดมักฉีก
พี่น้อง
หน่อยเรามาจากโรงเรียน
เฮ็ดรถเถาะ
โอ้
รัวๆๆพี่น้อง
มาเดียว เพิ่นได้เงิน
เออ
อื้อหือระวังนะพี่น้อง
ฮ้อนวืบโดดเส้นนาพี่น้องเลย
ร้อน
ได้เงินทุน
ได้ตั่วเพิ่นได้ที่ อั่น
ที่สอง
สองนะ
ผู้ใดได้ที่สอง
น้องมันสิน
โอ้ได้ทุนเตี่ย
ได้ทุนได้ที่สอง
น้องไผ่ได้ที่ใดเนี่ย
เอาไปได้ที่ใดอยู่ ยังบ่ทันรู้อยู่
อืม
ได้ที่ใดที่หนึ่งตลอดคือว่า
ส่งยาย
เพิ่นผู้นั้น
<laughs> เพราะว่ามีสองคนแต่
โอ
บ่
หนึ่ง้
ย
ได้ที่สอง
ถึงสองติ
มีสองคน
มาเด้อพี่น้องกินก่อนร่วมกันเฮา
มีสองคนติ
น้องมันสินได้ที่
ที่สอง
อยู่ตรงอยู่ถาอยู่ไห้อยู่หน้าอยู่ขอบสาขอบหน้อง
สองได้เงิน
โอ้ยเงียบไป
อืมมันหยังล่ะ
อ้ำ
ยังล่ะ
นี่คือคอนเสิร์ตเถอะ
อืม
มันเกินดอกซากุระปลิวลงเสียเตี้ย
ได้เงินทุน
แสบๆกันครับนี่
ดอกซากุระจะว่าเป็นจั่งใด
สองร้อยห้าสิบ
ต้มปลาสลิดใหญ่พร้อมตำหูก้อยหอยก็มีเด้อ
ให้แม่ร้อยหนึ่ง
ปลาสลิดแม่ไข่
หืม
ลูกปันให้ร้อยหนึ่ง
เตี้ย โอ้เอาเลยแม่เตี้ย
ในทุนตลอดกับน้องไอ้ล่ะมี
เปียกนั่งแล้ว
อืม
สามคนหนึ่งถึงสามได้ตลอดเลยนะพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง
อืม
เอาหมดกินเลย
รอสี่เปอร์เซ็นต์เด้อควรพี่น้อง
ทั้งลุกทั้งนั่งอยู่พี่น้องเลย
อ๋อตัวนั้นห่อนคือเย็นไว้น่ะ
ยัง แล้วเบิ่งอายโถดโถดอยู่
ปรุงเลยนี่บ้าปุ๋ย
จะเสียงเลย
ยานบ่ได้กินฮ้อน
ข้างรอ
เดี๋ยว
ต้องทาฮ้อนๆ
ที่กำลากิน
ค่อยๆสดเด้อ
กินร้อนซ่อนกลาง
มีซ้อนซ้อนตัวเองป้าได้คุยคือมารยาทงามจัง
มาเด้อน้องจุ๊บแจง
เปียก
กินต้มปลาสลิดมื้อนี้
จำไปแม่น้องไอ้
บ่มีปลาไหลเด้อมีแต่ข้ามนี่
โอ้
เอา
เอา
มีอยู่แต่ว่าบ่ได้ต้มมีแต่ข้าละมัก
ไม่ได้ต้ม เอามาต้มปลาไหล
แม่มันสินได้โตบักใหญ่มีฮอดปีกพะนะ
อืม
โอ้
ย้านแต่มันบินหนีอยู่
มีหู
โอ้
โอ้เป็นตะเพิ่นนั่น
เงินแต่ว่าเตี้ย
เว้าปุ้ยเนาะว่า
ไอ้
ว่า
มีฮอดปีก
ปุ้ยแล้วเว้า
มีปีก
มันสิบินหนี
เว้าเว้าหยอกซื่อๆหูมันกระพืบกระพืมมัน
ตัวใหญ่ไรเตี้ย
อันนั้นตัวใหญ่มีหูติ
ตัวใหญ่หลาย มันมีหูมัน
โอ้แซ่บครับ
ฮ้อนข้างแล้ว
ตัวค่อยๆ
แต่ว่ามันบินหนีเด้อมัดดีๆหาเราว่ะ
ยันมีปีกอยู่ ฮ้อนนี่เนาะบ่ปุ๋ย
ไว้ใส่กับไปลิ้นเปลี่ยนสีเลยว่ะ
ต้มก็แซ่บเนาะปลาสลิดเนาะ
ใครเนี่ยแต่ แม่นมันตัวใหญ่ขายพร้อม โอ้จะไปขายหกสิบคือเก่าอยู่เตี่ยตัวใหญ่เตี่ย
ต้มแซ่บ
ก็เขาเปิดหกสิบได้ไปรุ่น
เตี่ย
อืม
เปิดก็เปิดตัว
อืม
ตัวใหญ่มันก็บ่หลายโตมันก็โลจั่งซี้มันก็คือเก่าล่ะ
อืม อืม
เอา
โอ้ยมื้อแรกว่าสิบอกให้ขาย
หกสิบคือเก่าเหรอพี่น้อง <laughs> เว้าแล้วก็ได้
บ่คันเราแดดเดียวแล้วเราจั่งอั่น
โอ้กวนอีหลีตัวนี้มา
เพิ่ม
อืม
แม่น้องไฟเอาไปเฮ็ดแดดเดียวกันเนาะ เอาจั่งขายเนาะ
บ่
คันเรากินแล้วก็แล้วกิน
ยำเห็นสิทิศ
อืม
เราจั่งสิได้กินนำ
เอ้า
อะสิหลายอยู่เดะนี่
อืม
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 ปัดโธ่
แม่หยัง
เราเฮ็ดแดดเดียวเนาะหยาเนาะบัดนี้
ควรพร้อมเลยเดี๋ยวนี้
แม่น
จั่งสิได้
จะได้ควรก็เสีย
เฮ็ดต่อยกัน
อืม
ขูดเกล็ดตัดหัว
ควรซั่นดอก
หมักตากให้อั่นประตูเลาเป็นผู้ตาก
แม่นอยู่ แม่นอยู่ เลาย้านฝนตกรำแล้วเลาบ่มานำมื้อนี้
สิขายแดดเดียวเด้อพี่
ฝนตกรำปลา
เดี๋ยวลงน้ำ
น้องบัดนี้
ฮะบ่บ่หยัง ควรก็ควรเลย
ทางอื่นก็บ่ไปเดะควร
อืม มัน
ก็เราก็พิจารณาเจ้าของเนาะ
ควรหาเบ้าปุ๋ยนี่
อืม
ควรมาหาเบ้าปุ๋ยนี่เนาะ
เลาบ่ปะเดะเลายอมรับอยู่เดะ
หิวข้าว
อืม
มาเด้อเอื้อยเล็กเลาอยู่สวิตเซอร์แลนด์จ้ะ เลาอั่น โทรมาเล่นเมื่อคืน
มันเด้อมีตู้อยู่ทางหน้า
ทอดมั่ว
เลาว่าสิมาล่ะ
เราขึ้นฮอดหมู่อยู่เรา
มาก็บ่ได้
มาบ่ได้ยากนำ มันยากนำดอกเรา ภารกิจหลายแนวอยู่
หลายอย่าง
เลาตากปลาไว้
หลายแนว
เลาย้านฝนรำมัน
แม่น
ย่าเห็นสีครึ้มครึ้มย่า
อือๆ
บ่ไว้ใจว่าซั้น ย่าบ่ไปนำหมู่ดอกฮะ ว่าสิเอาเลามานำแหม
เราบ่กล้าขี่รถนั่นไกลตัว
ว่าสิเอาเลามานำ
แดดลมลมตกนกก็บ่ฮ้อง
โอ้
ตำหุ่งก็นัวดีตัวนี้
มาเด้อยายเหลี่ยมยายเหลี่ยมมาเด้อ
ได้ล่ะ
เอ้าหมูเขียดบักคิกเราดังไฟกูเมฆอยู่พุ่น
เลาอยู่อยู่ติ
อือ
มาเอิ้นเรามากินน้ำเฮาเนาะ
เว้ยเลาได้บักหลาย
อืม
ลืมวานเราไปกินข้าวนี่
บ่เรือนเลาเนาะ
เราอยู่ผู้เดียวติลุง
เลานอนนี่ติเป้ย
แม่น
อ่ามันหน้า
อืม
อืม
อยู่ทั้งผัวทั้งเมียเราพุ่นแหล้ว
อ๋อ
บ่แม่นเลาหมกเขียดกินอยู่ติ
แม่น เราดังไฟกูเมฆวะ
หมูเสียดจิก
เขียดขายาว
เฮ็ดแต่นาก็มี
เลาว่าหมกซะก่อน
อืม
คือกัน
มา
ได้กินแล้วยำเป็นยังได้หรอ เอาเลยห้องอยู่ว่าเด้อพี่
ถ้าอย่าง เรื่องเรากินเขาเราไปหรอก
มันจนถอยออกเรื่อยๆนี่หั่น
ไม่เรามกแล้วเราไปสู้เมียเรากินก่อน
เมียเราก็อยู่หั่นบ่แม่น
เฮียนเลาอยู่นี่
อืม
เรามีเรือนนอกเรือนใน
เห็นอยู่ติ
ปีกายเราก็มาแทงปลาไหลสาเรา ได้หลายโตแม่น
ร้านเนี่ย
นั่น
บ่
เดี๋ยวเดี๋ยว ของเงี้ย
เลาก็
โอ้
แทงกินอยู่เดะ
อืม
สมพอดี
แต่ว่ามาขออั่นแทงนำเลาเลาก็ให้แทง
มันอันนี้แซ่บคือกัน
งั้นเลาก็ลงสา
ก็มี
เอาสายบัว
ก็มีอยู่เดะปลาไหลเลาหลาย
เนื้อปลาบ่อน
ก็ออกจากนี่ นี่บ่สาเสีย
ปีนี้เฮาตาปีหน้าเฮาจองคือเก่าแล้วเฮาแม่นกิน ขั้นเพิ่นให้วะเนาะ
ว่าสิวางจั่นล่ะ
ให้แหน่เด้อ
กุ้งบินตำไหลน่ะ
อืม
ไปอีกแหน่ค่า
ค่าเรื่องหยาวะเตียว
มื้อหญ้า
แม่นอยู่ ตาเฮือหญ้าให้เป็นตาให้ของเลาอยู่ตั่วบัดสิว่า
อืม
ไอ้ยังเรียกขาข่อยแปลนเราอยู่ไว้
อือ
โอ้ยพ่อตาได้อยู่บัดนี้ติ
อืม
อืมมัน
อืม
แซ่บ
ข่อยหอยเสาแซ่บๆไปด้วย
กินเก่ากินเก่าแล้วเฮาสิได้ลงลุยอีกบ่วะ
อืม
จวมอีกจักปากบ่พอได้ไปกินแลง
แม่นอยู่ เอา
อืม
จมก็จม
เอาทางนั้นก็ได้
อืม
อ้าวคุณแล้ว
อย่าลืมเอาเด้อล่ะอั่น
จังได๋ขอบคุณเด้อแฟนคลับสมองสุบัติแล้วครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจ
ต้นไม้โชคลาภ
จังได๋ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับอิสานบ้านดงน้อยครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า